เมตตามหานิยมนะคะ อธิษฐานด้วยนะจ๊ะ
<laughs> แต่ได้อีกแล้ว
แต่ได้ตลอด ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิต แหล่งของกินของช็อปในย่านพหลโยธินลาดพร้าว
ลาดพร้าว
มาเดินเล่นกันเย็นย่ำค่ำมืดตลาดนี้ตอนเย็นๆแบบนี้กับปราสาทแดนเนรมิตเดิม ที่นี่ก็คือแดนเนรมิตเก่านี่แหละ
ใช่ใช่
ใช่ไหม หลังจากที่เรา เลื่อนกันมาตลอดว่าเราจะมาไม่มามาไม่มาวันนี้เราได้เลิกมากันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เรากินกันบ้าง ให้เราช็อปด้วย
ให้เราช็อปด้วย
ใช่ แต่ว่าจะเริ่มอะไรไม่ได้ ขอไปถ่ายรูปปราสาทก่อนได้ไหม30 ปีแล้ว
ระลึกความหลัง
30 ปีแล้วที่ไม่เคยได้มาเลย ไม่เคยได้กลับมาเลย30 ปีแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน
ไป ไป
เอาจริงๆต้องบอกว่าเป้าหมายหลักของเราในวันนี้คือการมามู เฮ้ย ไม่ใช่ คือการมาชิมเบอร์เกอร์มูสุดขลัง เบอร์เกอร์ที่เขาสวดคาถาแบบจริงจังลงยันต์ลงนะหน้าทองบนเบอร์เกอร์เลยแหละ ซึ่งเรามองดูตลาดรอบๆแล้วอ่ะ ขอเริ่มเดินจากโซนของที่กินไม่ได้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามีสัดส่วนที่น้อยกว่าของกินได้อะเยอะเลย โดยรวมแล้วก็มีหลากหลายร้านค้านะที่น่าสนใจอยู่มากมาย เดินไปเดินมาก็เริ่มมืดแล้วแหละ
สิ่งที่เราตามหามานานตอนนี้ก็เจอแล้ว เบอร์เกอร์สายมู ดูซิมูแล้วจะโชคดีไหม
จัดไปเลยค่ะ เบอร์เกอร์รสต้มยำไก่ ต้องบอกว่าปกติร้านเนี้ยเขาจะมี2รสแต่ว่า3แบบนะ ก็คือรสต้มยำ ต้มยำก็จะแบ่งเป็นต้มยำกุ้งกับต้มยำไก่ และอีกรสหนึ่งก็เป็นข้าวซอย ซึ่งวันนี้เราเลือกชิมต้มยำไก่ นะ ระหว่างรอเราก็สามารถเขย่าเซียมซีลุ้นส่วนลดได้ด้วยนะ
<laughs> ล้วงเลยล้วงเลย
ซึ่งก็ ปกติก็เป็นคนไม่มีโชคอยู่แล้วแหละ
Sorry ค่ะ
<laughs>
สาธุนะครับเฮงๆปังๆนะครับ มีแต่ความเมตตาคนรักคนหลง
อันนี้คือเมตตา
มีแต่ความ รุ่งเรืองนะครับ
เมตตามหานิยมค่ะ
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมนะคะ
ค่ะ
เป็นไงต้องอธิษฐานก่อน
ได้ครับ อันนี้ขอพรได้จริงครับ
สาธุนะคะ
สาธุนะครับมีแต่ความเมตตา
เดี๋ยวน้องหยิบถุงมือให้นะคะ
มีคนรักคนหลงนะครับ
ได้แล้ว ตอนนี้ <laughs> คือ มืดไหมมืดไหมคะ เพราะว่าไม่มีที่นั่งค่ะ คนเยอะมาก ได้เบอร์เกอร์แล้ว แล้วก็ให้ถุงมือมา
ใส่ถุงมือ
หนึ่งคู่ มากันสองคนขอสองคู่ได้นะ แต่ว่าเราเอาคู่เดียวก็พอประหยัด
เรามะม่วงก่อนนะมะม่วง
เดี๋ยว ชิมน้ำมะม่วงอ่ะ อันนี้น้ำมะม่วงมหาชนก ร้านเมื่อกี้แหละ ใส่มะม่วงปั่นให้เราลูกนึงเลยนะ แล้วก็ฝานมาให้อีกครึ่งลูก ชื่นใจมาก ไม่หวานมาก แต่คือกลิ่นมะม่วงอ่ะเนาะ บางคนก็ไม่ชอบนะมะม่วงมหาชนกอ่ะ ชิม burger กัน burger สายมู อันนี้เมตตามหานิยมเนาะ
ตามมานิยม
ลงอักขระเรียบร้อย เฮ้ย จริง ๆ นะมูจริง ๆ นะ ไม่ได้มูเล่น ๆ นะ
อ้าวก็อยากจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
นะ ชิมก่อน
อันนี้นะต้มยำไก่
อันนี้ต้มยำไก่ เพราะว่าต้มยำกุ้ง วันนี้ไม่มีหมด
อ้าวไม้มาฝั่งนี้แล้ว
คือเละเละแล้วเละแล้วเละแล้ว
หยดแล้ว
เละแล้ว
โอ้ฝั่งนี้หยดเลย
อืม อืม รวม
เป็นไง
มันต้มยำจริงๆอีป้า
เหรอ
แต่ตอนนี้เละแล้วเนี่ย อืม อร่อย มันมีอะไรกรอบๆด้วย
อะไรอ่ะ
เหมือนเขาโรยอะไรกรอบๆให้อ่ะ อารมณ์คล้ายๆกับเหมือนแคบหมูแต่มันไม่ใช่แคบหมูอ่ะกรอบๆแบบนั้นอ่ะ
อ๋อเขาบอกเป็นหมูกระจกมันมีหมูกระจกแต่ไม่รู้ว่าอันนั้นอยู่ในข้าวซอยป่ะ
อ๋อเหรอ เออแล้วมันก็มีแบบมันมีกลิ่นมะกรูด
ก็คือต้มยำไง
เออ
ครบเครื่อง
ทองอันนี้กินได้นะ เยอะแล้ว
ติดฟัน โอ้ติดฟันจริงๆ
อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะ ใครมาจ๊อดแฟร์แวะมา อร่อยจริง มา สำหรับวันนี้ก็โอ้ดูหน้าดิเหงื่อ
เออ
คือร้อนมากคนเยอะมากใช่ไม่ไหวคือยิ่งดึกอ่ะคนก็ยิ่งเยอะ
ไม่ไหว ยิ่งดึกยิ่งเยอะ
โอ้
รถยังติดเลยตอนเนี้ย
แต่ <laughs> ใช่ คือตอนนี้สภาพอยากกลับบ้านไปอาบน้ำมาก
ต้องทิ้งตัวแล้ว
ต้องทิ้งตัว วันนี้สำหรับภารกิจในการมาตามหา
burger สายมู
burger สายมูจริงๆอ่ะไอเรื่องเที่ยวมันเป็นข้ออ้างเฉยๆ <laughs> จริงๆเรามาตามหากิน burger
<laughs> เรามันสายมูตัวจริง
<laughs> อ๋อวันนี้มูแล้วเรียบร้อย ตามมาที่จ๊อดแฟร์กันได้จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตใช่เปิดประมาณ5
แดนเดรมิด
โมงเย็นจริงๆหนูว่า4 โมงก็เริ่มมีร้านมาตั้งแล้วนะ
แต่มันยังไม่เต็มไง
แต่มันก็ยังไม่ค่อยเต็มน่าจะประมาณแบบ 6 โมงเอาชัวร์ๆเลยนะคือ 6โมงประมาณถึง5 ทุ่ม
โอ้ 6 โมงอ่ะ 6 โมงอ่ะ ร้านไม่เต็มหรอกคนเต็มตอนเนี้ย
<laughs> 6 โมงถึงประมาณ5 ทุ่มแล้วเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูก็แบบพอตอนดึกๆอ่ะเขาจะมีบอลลูน
มีบอลลูนมีบอลลูน
มันมีบอลลูนตอนกลางคืนให้แล้วมีไฟอะไรประมาณนี้แหละอ่ะใครจะมาถ่ายรูปก็มากันได้ที่จ๊อดแฟร์แดนเนรมิตหรือว่าแดนเนรมิตเดิมของเราเนี่ยแหละนะมาง่ายๆอย่าขับรถมานะขอร้องคือรถติดมากแล้วที่จอดรถข้างในคือมีแหละแต่หาค่อนข้างยากแล้วด้วยความที่คนเดินขวักไขว่ไปมามันก็เลย
ได้เดรมิดเดิม มี ใช่ใช่ รถไฟฟ้าง่าย
ใช่รถไฟฟ้าง่ายที่สุด
สะดวกสุดเดินนิดหน่อย
ลงสถานีอะไรนะป๊า
ลาดพร้าว
ลาดพร้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้าแยกลาดพร้าว
<laughs> ห้าแยกลาดพร้าวก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นแหละแล้วก็เดินทางออกประตู4
เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าว มอเตอร์ซี
เนาะเดินไปนิดนึงก็ถึงแล้วหรือว่าจะลงที่อีกสถานีหนึ่งอะไรวะพหล
พหล 24
24ประตู2เนาะ
ก็เดินย้อนกลับมาเหมือนกัน
ก็เดินคือครึ่ง
ครึ่งทางครึ่งทางเหมือนกันหมด
ทางอะเอาแล้วแต่ว่าใครสะดวกทางไหนก็แล้วกันเนาะอ่ะแต่ว่าตอนนี้สภาพเราสองคนคือเปียกปอนเปียกมากเปียกจนเปียกไม่ไหวแล้วต้องกลับบ้านแล้วอ่ะไปแล้ววันนี้ก็ยังไงก็
เปียก
อย่าลืมฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากติดตามเราสองคนในช่องทางอื่นๆด้วย วันนี้ไปแล้วเหนื่อยมาก
ไม่ไหวแล้ว
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊าย
บายบาย